สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้ามื้อนี้ผมก็ได้ มาให้อาหารปลาคือเก่าเนาะครับ อยู่โคกหนองนาของผม <laughs> ปลาก็ได้หลายเดือนแล้วล่ะ เลี้ยงไว้ไปเนาะครับ เพราะว่า มันก็เป็น วิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาเนาะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว <laughs> เดี๋ยวผมสิพาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันหนึ่ง อันนี้เป็น ปลาธรรมชาติ มันมาติดอยู่ในบ่อนี่เองไหมครับ ผมก็ ในต้นมันผมก็เอา อาหารเอาเหยื่อหว่านให้มัน เป็นปลาเข็ง เป็นปลาเข็งเนาะครับ เช้ามื้อนี้ก็ ท้องฟ้าก็ขมุกขมัวเนาะครับมืด เป็นพวกขี้ฝ้าพวกไอหมอกผสมกัน ฟ้าครึ้ม เมื่อคืนนี้ก็ รินมาปล่อยๆ แต่ก็ ฟ้าก็ฮ้องว่าซั่นว่าแม่นสิตกแฮง คือจั่งคำโบราณเพิ่นเว้าเนาะครับ ฝนสิตกฟ้าตั้งเงาฝนสิเซาฟ้าตั้งโงน คันบ่ตกแท้ๆสังมาฮ้องอยู่บ่เซาว่าซั่น บัดเอาแท้ๆก็บ่ตก <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศโคกหนองนาของผมเนาะครับ ไปเบิ่งปลานำกัน อันนี้ก็เป็นบักม่วงน้อยเด้อครับบักม่วงน้อยที่ ต้นนี้กับพี่ชายปลูกไว้ตั้งหลายปีแล้วล่ะ นี่พี่ชายปลูกไว้สองต้นต้นนี้เป็นโอ๊กล่อง ต้นนี้เป็นบักม่วงน้อย แต่ก่อน หม่องนี้มันเป็นน้ำสางไหมครับ ที่ สมัยตะกี้ คนแถวๆนี้ก็สิมา ตักน้ำสางนี่ล่ะไปกินเพราะว่าคนแต่ก่อนมัน บ่ฮู้จัก ตรงน้ำฟ้าน้ำฝนไว้ถ้ากินเนาะครับยุคนั้นคือ มันสิเป็นยุคๆเนาะครับยุคหนึ่งคนกินน้ำสาง <coughs> ยุคต่อมาคนก็ มากินน้ำฝน <laughs> มายุคนี้คนกินน้ำถังเนาะครับ ปรากฏว่ากิจการน้ำดื่ม ขายดีขนาดครับเป็นขายดีเป็นเทน้ำเททาคือเพิ่นว่าล่ะไป แต่ก่อนหม่องนี้เป็นน้ำสางพอดี พอถึงฤดูแล้งปุ๊บ มันก็สิมีฮูปลาไหลเนาะคนก็สิมาขวดปลาไหลโอ้ย พอมันเบิดยุคกินน้ำสางผมก็เลยเอาดินมาถมเลยครับ <laughs> บ่อยากให้คนมาขวดเอาปลาไหลเนาะครับ ไป ย่างต่อ ที่มองเหลียวเห็นไปข้างหน้าพุ่นเป็นป่าของวัดป่าไทยทวีเนาะครับครูบาอาจารย์เพิ่นก็พักอาศัยอยู่ในป่านี่แหละ หน้าผมก็ อยู่ติดกับวัดเลย นี่ เป็นบรรยากาศโดยรอบโคกหนองนาผมอันนี้ก็ต้นมะคอที่ผมมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคราวที่แล้ว แต่ว่า <coughs> มามื้อนี้ใบเขียวครึ้มหนาดีครับ เย็นสบายเลยเข้ามาย่ำตอนกลางวันแซนด์วิชปลาผมหายเกลี้ยงเลยครับตอนนี้ผมเอาฟางใส่เนี่ยเต็มบริเวณนี่ครับพอดี พองย่อยสลายไปน้ำพองปลากินไปน้ำ ปรากฏว่าหายหมดแล้วเดี๋ยวผมสิได้เฮ็ดใหม่อยู่ เอิ้นปลาก่อนเด้อครับ เอาเหยื่อมาให้ เริ่มสิบุบบับบุบบับขึ้นมาละ ปลาตะเพียนเนาะครับ
ครับว่างั้นถ่ายตอนเอาอาหารให้ปลาอยู่ <laughs> ผมกดสต็อปลืมปลดล็อกที่เนี่ยโอ้ยหายไปเลยก็เลย เป็นตอนใหม่ไปเลยครับพี่เนี่ย เดี๋ยวสิไป ขุดตะไคร้เนาะครับแปลงร่าง <laughs> แปลงร่างอีกสิไปขุดตะไคร้ให้แม่บ้าน เตรียมไปขายตลาดนัดมื้อนี้เป็นวันเสาร์นัดวันเสาร์เนาะครับ <laughs> โอ้ยผมเสียดายอยู่ครับผม ก็เลยขี้คร้านก็ไปถ่ายใหม่ <laughs> ขี้คร้านก็ไปถ่ายใหม่ก็เลย เป็น2เวอร์ชันเลย <laughs> 2 in 1 มันตรงมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาจังค่อยไปพ้อกันอยู่ในป่าตะไคร้เนาะครับเนาะ มา ป่าตะไคร้ผมก็ อยู่แถวๆนี้แหละครับบ่ไกล นี่ก็เป็นกองฟางของผม <laughs> ผมก็ว่าผมสิไปค้นอีกอยู่เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอยู่เนาะครับเพิ่งเฮ็ดงานหัวกะจิเสร็จมื้อ ไปบ่กี่มื้อ <laughs> เมื่องานตั้งนอกเสร็จแล้ว ผมก็ต้องกลับมายืนอยู่ที่เดิมเนาะครับนั่นก็คือโคกหนองนาของผมนี่แหละ นี่ ที่เห็นทั้งหน้านี่มีแต่ป่าตะไคร้ผมละครับ ผมปลูกไว้ตั้งแต่ปีกายนี่ สปริงเกอร์ครับรดทุกวัน พอดี ผมสิมาขุดช่วงนี้เพราะว่า มันเป็นทางเดินเนาะครับถ้า เฮาบ่ขุดออกแม่บ้านบอกว่าขุดออกให้แน่เวลาย่าง <laughs> ผ่านไปฝั่งนั้นย่านไปเหยียบงูว่าซั่น <laughs> เพราะว่า งูนี่หลายครับอยู่นี่งูสิงนะ เพราะว่าผม ผมไปตัดหญ้าอยู่ฝั่งทางนั้นนะผมสิเห็นลอกคราบอยู่เรื่อยๆอยู่ขนาดมันเป็นแปลนอยู่เด้ครับ งูมันก็ยังมาลอกคราบใส่ ก็สิเป็นช่วง คืน เดือนเพ็ญเนาะครับเพราะว่างูนี่มันสิอาศัยแสงเดือนแสงจันทร์นี่ ซอยให้ลอกคราบได้ง่ายว่าซั่น อันนี้ได้ยินได้ฟังมาเนาะครับเพิ่นว่ามาจังซั่น แต่ว่าผมก็บ่เคยเห็นตอนลอกคราบดอกว่า <laughs> เพิ่นบอกสู่ฟังเอา เดี๋ยวขออนุญาตขุดตะไคร้ล่ะครับพี่นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก ใบตะไคร้ก็ มีน้ำฝนค้างอยู่ หาเลือกเบิ่งกอที่มัน ขวางทางเนาะครับ ถ้าเขาขุดออกจังซี่แล้ว ก็ปลูก เสริมไปน้ำครับเพราะว่าถ้าบ่ปลูกเสริมไปน้ำเดี๋ยวมันสิขาดช่วงเนาะครับ ว่าตะไคร้อย่างหน่อยมันก็ต้อง6 เดือนนะ จังค่อยสิสามารถ เก็บขายได้ ผมมาเกี่ยวใบออกครั้งหนึ่งแล้วครับอันนี้มันเป็นใบรอบที่2ที่ มันแตกขึ้นมาใหม่ งามไว้อยู่ครับถ้าเฮาให้น้ำมันเรื่อยๆปุ๋ยนี่แทบสิบ่ได้ให้เลยตะไคร้เนี่ยมันเถาะ มันสิ งามของมันเองโดยอัตโนมัติเลย <laughs> ว่าแต่บ่ขาดน้ำเนาะครับ เดี๋ยวสิได้ตัดตะไคร้แล้วครับนี่นะ ตะไคร้นี่เป็นตะไคร้พันธุ์เกษตรเนาะครับ ไปซื้อของอัน เจ้าอยู่ข้างๆนี่เพิ่นมาปลูก เพิ่นขายให้โลละ10 บาท ปลูกเอาพันธุ์ มันก็ ช่วงนั้นผมบ่ทันมีพันธุ์ตะไคร้ ก็หาซื้อเอา หม่องอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเพิ่นก็ขายให้ ซื้อมา500เงิน มาปลูกได้หลายเติบอยู่ ปกติผมสิไปเอาอยู่ฝั่งทั้งพุ่นแต่ว่า มื้อนี้แฟนบอกให้มาเอาฝั่งทั้งนี้เพราะว่าฝั่งทั้งนั้นเดี๋ยว ถ้าเทียได้ขุดคลองใส่ไก่ มันก็สิ เตรียมได้เอาออก ตะไคร้ลำก็ยาวดีอยู่ครับแต่ว่ามันหัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด เมื่อวานผมก็มาตัดหญ้า อยู่นี่แหละครับ มันหกหลาย <coughs> ไปเฮ็ดงานแต่ข้างนอกหลายกลับมา หน้าปัน <laughs> เป็นดงสร้างดงเสียคือเพิ่นว่าเนาะครับ มันหกหลายเมื่อวานก็เลยเอาเครื่องมาตัดหญ้า มันสิเป็นแปลนอยู่ที่นะ เดี๋ยวเนี่ยผมนั่งอยู่นี่ อยู่ในสวน 100 ปีของผมเนาะครับ เดี๋ยวมื้อลุนเดี๋ยวผมสิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ในสวน 100 ปีผมนี่มันมีต้นอีหยังแหน่ หว่างใดๆ นี่ผมก็ไปซื้อต้นไม้มาอีกสองสามต้นครับ ต้นกระโดนน้ำ ต้นกระโดนน้ำกินกับลาบปลา กินเป็นผัก เป็นผักข้างเคียงเนาะครับ ผักอยู่ในสวน 100 ปีของผมนี่ส่วนหลายมันสิเป็นผักข้างเคียงนะ ผักเก็บกินใบ ผักติ้ว ผักกระโดน ผักเม็ก ผักลำ ภาคกลางเอิ้นมะกำว่าซั่น ต้นมะกำ บ้านเฮาเอิ้นบักลำ นี่ยอดมัน เวลานึ่งใส่ปลานี่ โอ้ แซ่บขนาด <laughs> ครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดช่วงท้าย <laughs> ของคลิปแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ